การบริหารกำลังคนคุณภาพ Talent Management ราชการให้ความสำคัญในการรักษาคนดี คนเก่งที่เป็นกำลังคนคุณภาพ ไว้ในราชการเพื่อเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนภาครัฐและประเทศไทยให้มีความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน อันจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่มีผลต่อการพัฒนาประเทศ การบริหารกำลังคนคุณภาพ Talent Management เป็นเครื่องมือการบริหารทรัพยากรบุคคล ที่องค์กรชั้นนำต่างๆทั่วโลกนำมาใช้ เพื่อดึงดูดและรักษากำลังคนคุณภาพ Talents ไว้ในองค์กร การบริหารกำลังคนคุณภาพในภาคราชการของไทย สำนักงานกพดำเนินการเตรียมผู้นำที่มีคุณภาพในระบบราชการ หรือการสร้างสต็อก โดยการสรรหากำลังคนคุณภาพ ผ่านระบบทุนรัฐบาลกพในประเภททุนต่างๆ เพื่อมารับราชการเพื่อขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี การสร้างคนคุณภาพจากภายในระบบราชการได้แก่ ระบบข้าราชการผู้มีผลสัมฤทธิ์สูง หรือ ฮิปส์ High Performance and Potential System เป็นเครื่องมือบริหารกำลังคนคุณภาพ ที่สำนักงานกพดำเนินการมาตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เพื่อช่วยให้ส่วนราชการหาคนที่ใช่สำหรับคุณ คนที่ช่วยคุณทำงานได้มากขึ้น และคนที่ชอบงานท้าทาย อาจจะเป็นการสร้างความพร้อมให้แก่ข้าราชการ ผู้มีศักยภาพสูงอย่างเป็นระบบ เน้นการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติจริง นอกจากนี้กลุ่มกำลังคนคุณภาพ ยังรวมถึงข้าราชการที่เข้าร่วมโครงการ นักบริหารการเปลี่ยนแปลง หรือนปร การพัฒนาผู้นำคลื่นลูกใหม่ของข้าราชการไทย หรือ New Wave Leadership เอ็น ดับเบิลยู แอล การสร้างเส้นทางความก้าวหน้าในอาชีพราชการ เพื่อการรักษาไว้ซึ่งกำลังคนคุณภาพ จะเน้นการเตรียมความพร้อมในด้านการดูแล จัดการศึกษาและฝึกอบรมแก่นักเรียนทุนรัฐบาล และกลุ่มกำลังคนคุณภาพ และการวางระบบกลไก พัฒนาคุณภาพงาน คุณภาพชีวิตให้กับกลุ่มกำลังคนคุณภาพ ให้ในช่วงระยะเวลาการดำรงตำแหน่งราชการอย่างต่อเนื่อง สำนักงานกพได้สนับสนุนให้มีกลไกการสนับสนุนการใช้ศักยภาพของกลุ่มกำลังคนคุณภาพ Utilization ได้แก่ โครงการการปฏิบัติงานในโครงการเชิงยุทธศาสตร์ โครงการสำคัญระดับประเทศ Policy Work Study Team พี ดับเบิลยู เอส ที เพื่อสนับสนุนการเคลื่อนย้ายกำลังคนคุณภาพข้ามหน่วยงาน โดยมีโจทย์ภารกิจของรัฐบาล การขออนุมัติจัดสรรอัตราข้าราชการตั้งใหม่ให้สำนักงานกพเพื่อใช้เป็นกรอบอัตรากำลังหมุนเวียนตามแนวทางการรักษากำลังคนคุณภาพได้แก่ รองรับการบรรจุนักเรียนทุนรัฐบาล ในกรณีเตรียมความพร้อมก่อนบรรจุ การหมุนเวียนการใช้ศักยภาพกำลังคนคุณภาพ ตลอดจนการรองรับการดำเนินงานตามโครงการ พี ดับเบิลยู เอส ที โดยที่ประเทศไทย สี่จุดศูนย์ เป็นการปรับเปลี่ยนโครงสร้างเศรษฐกิจให้สอดคล้องกับระบบเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรม หรือ Value Based Economy ดังนั้นสำนักงานกพจึงมีมาตรการจูงใจข้าราชการกลุ่มกำลังคนคุณภาพ มุ่งเน้นให้เกิดการปฏิบัติอย่างแท้จริง เพื่อให้ประเทศไทยก้าวพ้นกับดักประเทศรายได้ปานกลาง สนใจข้อมูลเกี่ยวกับการบริหารกำลังคนคุณภาพของราชการ คลิก ดับเบิลยู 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 ดอท OCSC ดอท จีโอ ดอท ทีเอช